ตัดหญ้าเรียบร้อยตะเคียนทองต้นแดงนะครับยางนุงยางหน้านะครับนี่ มอกกานี่นะครับ ผมปลูก นะครับปลูกทั้งนั้นนะครับ <laughs> ไม่ได้เกิดเองนะครับ ของมูนี่มีแต่ปลูกทั้งนั้นนะครับแต่ก่อนไม่เป็นป่าตะไคร่นะครับ หลายคนที่จำได้ตอนที่ผมพาหักตะไคร่นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ผมปลูกตะไคร่นะครับ ทั้งตั้งแต่เริ่มแรกเลยนั่นปลูกบัก บักแตงโมนะครับเด้อปลูกบักแตงโมตั้งแต่บ่ทันได้มีสระจักลูกแล้วครับนี่ พยุง ยางนานี่เด้พี่น้องสะเดาจืด เห็นปะ กินบ่ทันครับมีอยู่สามต้น เพิ่นว่า สะเดาจืดเขาก็เลยเอาไม้ปลูกครับ ก็แม่นความเพิ่นแหละครับสะเดาจืด ใบมันขมนะครับ ดอกดอกมันติจืดนะครับ แต่ว่าก็บ่จืด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จืด
สวัสดีครับลูกข้าวเหนียวฮักบ้านนานะครับ
ก็คือพอกินนะครับกะนะครับ สิพาย่างเลาะเบิ่ง ต้นไม้ต้นไหลในสวนเฮานะครับ ตามเคยนะครับพี่น้อง นี่ครับตอนนี้ก็ใบไม้พวกต้น พยุงนะครับ ก็เริ่มแตกใบออกมาให้เฮา ชมแล้วนะครับ หลังจากที่ว่าเขาได้ ใบเขาได้ร่วงลงลงไปช่วงว่หันนะครับ ตอนนี้เขากำลังออกนะครับเด้อ ออกใบแตกใบออกมานะครับนี่หลายๆอย่างนะครับ นี่ครับต้นพยุงเฮานะครับเนาะ กำลังออกมานะครับ ในพายางรอบ พวกละไปสาลูกนี่แหละครับสาลูกไม้ของเฮานะครับนี่ นี่ก็เป็น ตะเคียนทองนะครับ พยุงอันนี้ พยุงรุ่นแรกตัดหญ้าเรียบร้อยนะครับปล่อยน้ำ ผมใส่ระบบน้ำน้ำลาดเลยนะครับนี่เขามีเขามีท่อทั้งนั้นนะครับท่อ พี วี ซี แล้วเขาก็ น้ำลาดมันซุ่มแล้วนะครับซุ่มแล้วผมก็พอเลย <laughs> ทั่วสวนแล้วนะครับ ตอนนี้ผมให้น้ำ ทั่วสวนเลยนะครับ <coughs> แต่ก็มีบางจุดที่บ่ได้ให้นะครับอย่างเช่นข้างหน้าผมก็บ่ได้บ่ได้ให้นะครับ แต่ว่าก็สิให้อยู่ คาดว่าอาจสิให้ เป็นมื้อนี้แหละเพราะผมได้เปิดท่อเลยนะครับ เปิดท่อให้เขาลาดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็หลายอย่างนะครับนี่พยุงทั้งนั้นนะครับ ลงไปนี่มีแต่พยุงนะครับปลูกเห็ดเป็นป่านะครับ บริเวณข้างมันมีอยู่สามสี่ร่องนะครับ ที่เขาปลูก นี่ก็เป็นยางนาพยุงใน นะครับ ยางนานะครับ แตกกำลังแตกใบดีดีครับพี่น้องตัดหญ้าเรียบร้อยนะครับ พยุงไหหลำ กำลังกำลังขึ้นพี่น้อง พยุงไหหลำ หรือว่าไม้ยังก็ห่วงหัวหลียังบอกพี่น้องที่เขาเจ้าว่านะครับ บักขามยักษ์บ่ไปใส่มาใส่สามปีแล้วพี่น้องเด้อ ขามยักษ์เขา บ่ไปใส่มาใส่ ส่วนกล้วยนั่นนะครับ ไม่ตายสักต้นนะครับเขาปลูกปีที่แล้วหลังจากเขา ขุดสระ เรียบร้อยนะครับพืชตัวแรกที่ผมปลูกก็คือกล้วยนะครับนี่ กล้วยเขาจะมาสร้างสีสันให้เขานะครับสร้างธรรมชาติสร้างโฮมสร้างเงาให้เขานะครับนี่ ปีหน้านะครับ คาดว่าจะได้ออกลูกนะครับ เนี่ยหรือว่าเร็วๆนี่นะครับเพราะเขาปลูกปีที่แล้วนะครับ หลังจากขุดสระใหม่นะครับ โดยช่างโก้แมคโครนะครับพี่น้องตอนนี้น้องก็หลายด้วยนะครับ งานหลายพี่น้อง ไอ้คอยติดตามเบิ่งเพราะผมจะเอามาให้น้องเขาเฮ็ดบ่อกระจับให้ผมนำนะครับ ผมจะเฮ็ดบ่อกระจับจัก สองบ่อนะครับแล้วก็กักบริเวณเพราะว่าหอยเชอรี่สัตว์เลี้ยงนะครับ ของผมบ่อกระจับผมก็ต้อง เอาไว้ก่อนนะครับต้องเฮ็ดบ่อกระจับใหม่อีกนะครับ เอามาหลอกหน้าคูดินซื่อให้มันเป็นคูแล้วก็บ่ต้องลึกนะครับเพราะมันการการเก็บกระจับมันยากนะครับเราต้องเฮ็ดบ่บ่ต้องเฮ็ดลึก นั่นแหละ นะครับ เดี๋ยวพี่น้องคอยติดตามนะครับช่างโก้โลกเป็นโคนี่นี่แหละพี่น้องก็คือปีที่แล้วของน้องเขาขุดให้กะปีนี้นะครับกล้วยกับรอบรอบทั้งรอบนอกรอบใน ทั้งต้นไม้ยืนต้นพยุงยางนาพยุงไหหลำ ตะเคียนทองนะครับหลายนี่ครับ <coughs> ตายเฉพาะในสวนเฮานี่ก็บ่หวาดบ่ไผเลยครับไทยพี่น้องเฮาเบิ่ง ต้นแดงนะครับเห็นว่า ปีที่แล้วน้อยๆครับปีนี้ครับท่วมท่วมท่วมหัวยันมือแล้ว ต้นแดง จ้ะพี่น้อง ยางนา ต้นแดงเฮา กล้วยก็ออกอยู่เรื่อยๆนะครับกล้วยเฮา บ่ขาดช่วงดอกกล้วย นี่ครับกล้วย ต้นแดงมุดน้อยก็น้อยมุดใหญ่ก็ใหญ่พี่เด้ มุดนี่แตกใบหลายแล้วครับเริ่มหนาขึ้นหนาขึ้นอีกนั่นก็ เป็นโฮมเป็นเงาให้เฮานะครับนี่ เริ่มหนาขึ้นหนาขึ้นแล้วพวกต้นไม้ต้นไร ก็คือคอยนะครับตัดหญ้าทุกปีแหละครับ นี่ตัดหน้าแล้งมันก็โดนๆได้ตัดนะครับนี่แหละ นี่ตะเคียนทองครับเอาไม้ปลูกกะต้นบ่ใหญ่ปานใดครับเบิ่ง ใหญ่เร็วอยู่นะครับกล้วยก็เริ่มออกแล้ว ส่วนนั้นนี่เขาก็เอากล้วยที่ว่าเขา ตัดออกนะครับเขาก็โยนลงทีละ <coughs> ให้พวกปลานิลปลาตะเพียนมากินนะครับ นี่พวกนี้เป็นปลารวมนะครับ บริเวณตรงนี้เขาก็ตัดหญ้าเรียบร้อยตะเคียนทอง ต้นแดงนะครับ ยางนุงยางหน้านะครับนี่ มอกกานี่นะครับผมปลูก นะครับปลูกทั้งนั้นนะครับ <laughs> ไม่ได้เกิดเองนะครับของมูนี่มีแต่ปลูกทั้งนั้นนะครับแต่ก่อนไม่เป็นป่าตะไคร่นะครับหลายคนที่จำได้ตอนที่ผมพาหักตะไคร่นะครับตรงนี้ตรงนี้ผมปลูกตะไคร่นะครับทั้งตั้งแต่เริ่มแรกเลยนั่นปลูกบัก บักแตงโมนะครับเด้อปลูกบักแตงโมตั้งแต่บ่ทันได้มีสระจักลูกแล้วครับนี่เริ่มแรกเลยนะครับ สระสองหน่วยนี่แต่ก่อนบ่ทันมีนะครับบ่ทันมีต้นไม้พอต้นนะครับ เป็นไร่นาเป็นโนนเขาก็ปลูกบักแตงโมก็พี่น้องก็อาจจะเห็นอยู่นะครับไหลบางคลิปย้อนหลังอีกจัก หลายร้อยคลิปนะครับช่วงสามสี่ปีขึ้นหลังนะครับตอนที่เขาเริ่มเฮ็ดสวนนะครับ แต่ว่า หลังจากเวลาผ่านไปเขาก็เปลี่ยนแปลงพื้นที่เขานะครับนี่แหละ ค่อยๆทยอยเฮ็ดบ่แม่นว่าเฮ็ดทีเดียวนะครับกลัวเขาสิขุดสาลูกนี้กลัวเขาสิมาขุดสาลูกนี้กลัวสิลงต้นไม้นะครับจังสิเห็นนะครับเริ่มปีหน้าแตกต่างแท้นะครับปีหน้า โอ้ต้นนี้นะครับถือเครื่องตัดหญ้าโผล่มาใหม่นะครับ ต้นไม้เฮานะครับแล้วปีหน้าของเขาก็ใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย นะหมู่ใดคือเครื่องตัดหญ้ามันจะขึ้นใหม่เบิดนะครับพวกไม้ไม้ยืนต้นที่ว่ามัน มันไอ้ติดแล้วนะครับมันสิขึ้นแนวใหม่นะครับ <coughs> พยุง ก็คือหลายนะครับมีแต่ต้นไม้แหละไม้เศรษฐกิจกล้วย หลายอย่างแล้วก็สิมี ปีนี้เห็นมีการเปลี่ยนแปลงคือไอ้ สะเดาปีนี้สะเดาจืดออกหน่วยนะครับคือออกกัน ออกกัน ดอกให้เฮานะครับก็ได้กินอยู่จืดจืดพอสมควรอยู่นะครับ มีหลายอย่างนะครับ อันนี้ก็เป็น อันนี้เลยนะครับนี่ ไอ้ต้นยางนาเลยนะครับแถวนี้นะครับยางนาแถวข้างนี่ก็จะเป็นพยุงฝั่งนั้นมันติพยุงบ่ทันมีเดี๋ยวผมจะเอาลงอยู่นะครับเพราะว่าผมส่วนมากผมปลูกไอ้ไอ้ไอ้อิหยังก็พี่น้องผักติ้วนะครับแม่นบ่ผักติ้วละประมาณสิบกว่าต้นนะครับ ผักติ้วแต่ว่าช่วงหลังๆมันสิเป็นผลไม้ <laughs> ผมบอกเงาะจังซี่นะครับมันบ่ติดผมก็ต้องเอานี่แหละเอาพยุงมาลงแทนนะครับ เน้นเน้นธรรมชาตินะครับเพราะว่าพืชไม้ผลเฮาก็หลายแล้ว <coughs> นะครับ ก็สิเหลือแต่บักละมุดแค่นั้นแหละ เหลือแต่ละมุด นี่ครับ <coughs> สวยงามนะครับ พยุงติดทุกต้นนะครับนี่ ทุกต้นเลยเห็นบ่พี่น้อง พี่น้องยางนี่ต่อไปนี่ที่บ่ได้ตากแดดนะครับ นี่ เต็มนะครับทั้งกล้วย บักสีดากะนี่แหละว่าสิให้น้ำบักสีดาในร่อง ในร่องนี่เลยนะครับ ในร่องนี่แหละว่าสิให้มันนะครับ ให้น้ำบักสีดาปล่อยน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวสายยางมาปล่อยให้เขา มันมันอยากกินน้ำแล้วนะครับ บ่ได้แต่งกิ่งนะครับแต่ว่ามันก็ออกมาออกผลให้เฮาอยู่นะครับ <coughs> ทั้งทั้งบักสีดา ทั้งไอ้นี่แหละนี่นี่ ขี้เหล็กขี้เหล็กนี่เพาะจากเมล็ดนะครับเด้อนี่ อันนี้เพาะเองเลยนะครับนี่เพาะเอง เพาะใส่อันถุงดำเล่นๆไว้พี่น้องมันแตกมาเฮาก็มาฝังไว้หน้าฝนนะครับ ก็ได้เท่าทุกมื้อนี้แหละครับ เฉพาะขี้เหล็กก็บ่น้อยนะครับเด้อสำหรับสวนเฮา <coughs> อลังการขนาดนี้พี่น้อง ผ่านไปเวลาผ่านไปแค่บ่กี่บ่ทันพอปีนะครับนี่บ่ลูกนี่ ต้นไม้เฮาก็เต็มสวน ซุมื้อนี้เฮาก็ซื้อมาจากแหล่งที่ว่ามันบ่บ่แพงนะผมซื้อมา ผมรู้สึกว่าผมซื้อมาต้นห้าบาทหรือจั่งใดนะพยุงนะครับนี่ นี่ พยุงนะครับผมซื้อมา ต้นละห้าบาทเบิดเลยนี่ซุมื้อนี้ ปีหน้าเดี๋ยวเขาก็โต <coughs> บ่ตายนะครับน้ำท่วมก็บ่ตาย เพราะน้ำท่วมนะครับ เดี๋ยว ซื้อมา โตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันเบิด กล้วยเฮาก็ยัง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 อยู่คือเก่านะครับกล้วย กล้วยเดินก็ขึ้น อืม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสะเดาเจือให้บักสีดา จะต้องให้น้ำเขานะครับ ดิ นี่บ่มีเวลามาแต่งนะครับ สีดาก็ออกอยู่ นี่ มันสิสุกไปหาสุกผลบาดนี่ เดี๋ยวสิให้น้ำเขามื้อนี้แหละ ให้จาก หัวงานมาเลยนะครับ ให้ให้เขาหัวงานมาแล้วก็นี่แหละ มันจะได้ไหลลงไปเลยนะครับ สีดาก็ได้ หลายลูกหลายหน่วยนะครับสีดา มันต้องแต่งครับหน่วยงามอยู่เลยครับนี่ บ่มีการห่อนะครับ บ่ได้ห่อเลย หน่วยงามอยู่แต่ว่าต้นมันบ่มันยังบ่ทันได้ให้นะครับ บ่ได้เฮาใส่ขี้งัวขี้ควายพร้อม ลูกสวยนะครับ ต้องแต่งกิ่งพี่น้องบักสีดาเฮาต้องแต่งนะครับ ไกลมันนี่กับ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 นะครับ เวลาช่วงเย็นช่วงแลงเฮา กล้วยก็ออกเรื่อยๆนะครับ ย่างมาในสวนตะบื้อแต่แนวกินนะครับ สวนเฮาเราจืดเลยพี่น้องเลยแม่มีหอดหมดแดงบ่พี่น้อง เดี๋ยวข้างหมดแดงอันนี้เป็นสะเดาจืดนะครับเด้อ มันจะออกดอกปีนี้แหละนี่ แต่ว่ามันเบิดละมั้งนี่ดอกมัน ครับสะเดาจืดเฮา พยุง กล้วย <coughs> มันตายคือมันยังโอ้วันตายมันบ่แม่นนะ ยังอยู่ในในนั้นก็มีป่าบน บนบกขอบสระก็มีกล้วยนะครับมีต้นไม้ ฝั่งพุ่นก็เป็น หลายอย่างนะครับพวกผักติ้ว ผักพร้าว พร้าวคือไปบ้านเก่าเบิดแล้วพี่น้องมันแล้งบ่ได้รดน้ำ <coughs> ต้นใดยังก็จังว่า <laughs> นะครับแต่ว่าพวกหมู่นี้นี่ปลูก ปลูกเท่าใดยังเท่านั้นนะครับปลูกต้นพยุง ก็สิปลูกอีกนะครับ พุ่นละโซนข้างหลังพุ่นนะครับเพราะมันยาวอยู่ ปีกล้วย ปีกล้วยนะครับ ออกออกเรื่อยๆมันบ่ได้แต่งใบนะครับเดี๋ยวให้ นี่แหละให้ลูก น้องมาแต่งนะครับแต่งแล้วก็เอาลงโคนเลยนะครับแต่งแต่งสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวนี้ ให้มันแต่ง มีแต่ต้นไม้ยืนต้นนะครับบักสีดาม่วงก็มีนะครับเด้อบักสีดาม่วง นี่ <coughs> หลายอย่างครับเด้อ พยุง ยางนานี่เด้พี่น้องสะเดาจืด เห็นบ่ กินบ่ทันครับมีอยู่สามต้น เพิ่นว่า สะเดาจืดเขาก็เลยเอาไม้ปลูกครับ ก็แม่นความเพิ่นล่ะครับสะเดาจืด ใบมันขมนะครับดอกดอกมันสิจืดนะครับแต่ว่าก็บ่จืด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จืด ก็คือพอกินนะครับ กับ สะเดาไอ้ นั่นล่ะ พันธุ์ไอ้ ขาวผ่องนั่นแหละพี่น้อง <coughs> มีแต่สะเดาพันธุ์นะครับในสวนผมอันนี้ก็เป็นสะเดาจืดมีอยู่สามต้นนะครับต้น มีอยู่สามต้น <coughs> พี่ต้นหนึ่งนะครับ พี่ กิ่งพันธุ์บ่อึดบ่อยากนะครับเตรียมเลยถ้าผู้ใดอยากได้เขาแห่งบ่ได้ตอนนะครับเดี๋ยวเบิ่งปีหน้าก่อน นี่กิ่งตอนทั้งนั้นนะครับตอนได้เบิดนะครับตอนเราไปปลูก มันจะออกเป็นหมากเห็นไหม เป็นหมากแล้ว ปลูกแกม ปลูกไปไม่มักสีดานะครับต้องให้หน่วยเพื่อให้ให้น้ำเขานะครับต้องมาแต่งกิ่ง ให้น้ำให้น้องเขา อันนี้ก็บ่อบาดาลลงลงนี่เบิดนะรดรดน้ำก็ได้เด้อครับนี่เขามีวาล์วหดน้ำนะครับแม่มถือเครื่องตัดหญ้าพี่น้อง หาขวางเด้อ ครับอันนี้เขาก็เสียบนี่ปุ๊บเขาก็หดน้ำได้เลยนะครับผมเฮ็ดไว้เบิดแล้วนะครับ หรือว่าอยากปล่อยน้ำลงสาก็ลงลงได้เลยนะครับนะ เพราะผมเห็นเฮ็ดเป็นจุดเป็นจุดนะครับ หมองหดน้ำต้นไม้นะครับเนี่ย <coughs> วังหันหญ้าหกตึงๆนะครับ ที่นี่ก็ตัดหญ้าง่ายนะครับแต่มันแล้งแล้วตัดง่ายนะครับ ปล่อยมันหกโลด แห่งหกตัวใดแห่งดีต้นไม้มันมัก แต่มันสิได้อุ้มน้ำรักษาหน้าดินบ่ให้มันแห้งเร็วนะครับถ้ามันหกนะครับพอเรามาตัดปุ๊บต้นไม้มันก็ขึ้นเลยนะครับ <coughs> ปลูกนี่น้ำท่วมเบิดนะครับนี่ตรงนี้ช่วงหน้าฝนเล็งๆมัน กล้วยผมพี่น้องเอ้ยออกซะ ถ้าบ่กล้วยเนี่ยโอ้ หลายร้อยต้นนะครับ แต่ว่ากล้วยเฮา พุ่นนะ ต้องแต่งใบมันนะครับกล้วยพวกกล้วยต้องมาแต่งใบ ใบก็บ่ไปใส่ดอกเอาไปลงโคนเขานั่นแหละ นี่นะพี่น้อง ต้นแดงต้นบักพร้าว อีกบ่เกิน สองปีหรือว่าปีกว่าบักพร้าวเขาก็สิออกทยอยออกหน่วยแล้วผมว่า พวกบักพร้าวเขา <coughs> ม่วงนะ บักม่วงบ่ต้องคุยกันเลยนะครับหลายแฮง อันนี้เป็นน้ำดอกไม้นะครับเด้อ น้ำดอกน้ำดอกไม้อ้อมสวนแล่นแค้นนะครับสำหรับบักม่วง จ้ะ ต้นดงต้นแดงเฮา เฮาบ่จำกัดว่าเฮาสิเป็นพืชตัวใดตัวหนึ่งนะครับเฮาปลูก เกษตรเชิงมั่วเบิดนะครับโอ้ปีนี้ออกหน่วยหลายนะครับสวนนี่ปีกายบ่ได้ออกหน่วยนะครับปีนี้ปีกายสวนทางนี้ ออกอยู่แต่ว่าบ่หลายนะครับปีนี้ฝนนะครับพอดีฝนทำใส่ดอกมันพอดีเลยนะครับตัวนี้ น้ำดอกไม้ <coughs> กล้วยนะครับ กล้วยทางนี้คือต้นงามกว่าหมู่เลยพี่น้องมันซุ่มน้ำบ่ นี่ พี่ต้นนี้เริ่มอีกหน่อยก็ได้กินส้มนะครับ ผมจะได้ให้น้ำมัน อันนี้เลยครับนี่ <coughs> ต้นไม้ ต้นบักซีดา ทีละ เดี๋ยวจะให้ในในร่องมาเลยนะครับ ให้มันไหลลงมานี่ เพราะว่ามันถ้าผมให้กลางร่องนะมันจะได้ทั้งสี่เลย หนึ่งสองสามนะครับมันมันจะได้นี่ ทั้งทั้งสองฝั่งเลยนะครับให้สองร่อง นะครับเดี๋ยวพูดละถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเขาเบิ่งแล้วจังสิ ไปปล่อยน้ำบาดาลลงมาไหลไหลลงมาตั้งหัวงานเลยนะครับไหลมาแตะพุ่นละ <coughs> เป็นไงพี่น้องสุดยอดนะครับ ต้นไม้เขาทยอยคือว่าไงมาปีหนึ่งเขาได้ตัดหญ้าประมาณสอง สองสองเทียหรือสามเทียนะครับ ตัดหญ้า หลังกับหลังนี่แหละหลังหลังฝนหน้าฝนเบิดนี่หญ้ามันสิหกกว่าหมู่เลยครับคือจังเห็นแต่ว่าเขาสิได้ข้อดีของเขาคือเขาสิได้พืช นี่แหละเขาสิได้ไอ้ นี่อินทรีย์วัตถุนะครับ มันที่ย่อยสลายนะครับกลายเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้เขาต่ออีกนะครับ แต่หญ้าหกนะครับ พอเขาตัดปุ๊บต้นไม้ก็ โตทันทีนะครับเพราะเราเห็นต้นไม้เสร็จแล้ว ระหว่างที่มันแรงกันพวกนี้ก็จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยนะครับในโอกาสต่อไปพวกนี้นะครับแล้วก็รักรักษาความชุ่มชื้นของหน้าดินพร้อมนะอันนี้ซุ่มอยู่นะครับแล้วนี่ซุ่ม <coughs> ต้นนี้ค่อย เครื่องตัดหญ้าสัตว์มันนะครับนี่แต่ว่ามันก็บ่ตายนะครับมันขึ้นมาใหม่ ทุกต้นนั่นแหละ โอ้ยบักม่วงกับพ่อม่วง <coughs> เก็บขยะไปพร้อมพี่น้อง ห้ามมีขยะในในบริเวณสวนนะครับ มันจะเสียความ นะครับเป็นธรรมชาติ บักม่วง <coughs> บักม่วงต้นไม้ใบหญ้าเต็มสวนนะครับ กำลังอีกป่าไม้เต็มเลยกำลัง พุ่น ตั้งคลอง เปิดน้ำไปตั้งใดเนาะ มีแต่ต้นไม้นะครับสีดงสีดา เต็มเลยนะครับ กล้วย ปีหน้า ปีหน้าหลายกว่านี้นะครับพี่น้อง บ่แม่นน้อยๆนะครับ ก็ฟังพุ่นเพิ่นกำลังปลูกของอีกหลายอย่างนะครับ ตัวนี้ครับ <coughs> สวนเกษตร ใจรักนะครับต้องใจรักนะครับ เกษตรเขาต้องใจรักเท่าเท่านั้นนะครับ ใจไม่รักทำไม่ได้นะครับผมเกษตรนะครับ ถ้าใจไม่รักอย่าเฮ็ดเด็ดขาดนะครับเกษตร เพราะว่ามันลำบากอยู่อยู่เด้ครับพี่น้องลำบาก สองสาม ปีแรกมันสิลำบาก หลังจากนั้นเขาก็นะครับดูแลรักษาเก็บผลผลิตเข้าไปนะครับ เริ่มต้นนะมันสิลำบากครับเพราะว่าเขาเริ่มจากศูนย์นะพี่น้องเด้อเขาต้องลง ลงทุนลงแรง รอคอยนะครับ ระหว่างที่รอคอยเขาก็ต้องมีวิธีการเฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้เขาอยู่ได้ หนึ่งปลูกพืชอายุสั้น นะครับ ก็คือหาอาชีพเสริมระหว่างที่เขาเฮ็ดเกษตรเพราะกลัวบักม่วงนี่เป็นหน่วยกลัวบักนาวนี่เป็นหน่วยนะครับเขาก็ต้องหาอายุสั้นอายุเรียนน้อยๆได้เก็บขายผลผลิตขาเวลาไปเรื่อยๆจนไม้เขาใหญ่ปุ๊บพอพวกนี้ออกปุ๊บมันสิผสมผสานกันไปเลยนะครับ นี่แหละคือยังพวกกล้วยของผมเห็นบ่ผมก็ปลูกปีที่แล้วมันทันได้ออกเลยครับแต่ว่าปีนี้ได้ออกแล้วนี่เต็มแล้วนี่ นี่ พอปีหน้าทุกนั้นก็ขึ้นมามันก็สิเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆนะครับ จาก จากขายกล้วยได้มื้อละสองร้อยเขาก็อาจจะได้ต่อไปก็ห้าร้อยอย่างนี้นะ ขายกล้วยมีอย่างแน่บัดทีนี้ ก็หลายอย่างเนาะพี่น้องมันก็หลายอย่างผสมผสานกันไปแล้วก็ นี่ละผมก็ว่าสิเฮ็ดบ่อกระจับอยู่ จากสองบ่อนะครับ <coughs> ให้มัน <coughs> อนุรักษ์ไว้นะครับเพราะว่ามันเป็นพืชหายากแล้วบักเขากล้วยผม นะครับ หลายๆคนรู้จักสวนผมก็ย้อนบักเขากล้วยนะครับ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะผมสวัสดีครับ